และ MONOMAX นะคะ ขอเสิร์ฟภาพยนตร์อารมณ์ดีสุดฮาให้คุณผู้ชมได้ขำกันแบบโอ้โห ท้องแข็งแน่นอนนะคะ กับภาพยนตร์เรื่องอีสานตุ๊ดซี่ Part One ค่ะ อีกเพียงแค่วันเดียวเท่านั้นนะคะ ก็จะได้ขำกันแบบน้ำตาเล็ดแล้วค่ะ กับภาพยนตร์สุดฮาอารมณ์ดีในเรื่องอีสานตุ๊ดซี่ Part One ที่ก็การันตีความสนุกจากฝีมือผู้กำกับชื่อดังพี่พชร์อานนท์ค่ะ บอกเลยว่าจะไม่ผิดหวังแน่นอน เพราะว่าขนาดเบื้องหลังนะคะ ยังปล่อยมุกกันแบบกระจายเลย ชนิดที่เรียกว่านอกบทนอกซีนกันสุดๆ เห็นแล้วเนี่ยต้องเอามือกุมขมับแทนผู้กำกับกันเลยทีเดียวนะคะ ยิ่งเมื่อได้รวมตัวกันครบเมื่อไหร่เนี่ยเหมือนจับปูใส่กระด้งเลยค่ะ ดูได้จากรายชื่อนักแสดงนำนะคะ อย่างพี่โกติอารัมบอย พี่หลุยชวนชื่น ตั้มเดอะสตาร์ เต้าหยองระเบียบวาทะศิลป์แล้วก็อีกมากมายหลายคนเลยที่ก็พกความตลกมาแบบเกินร้อย เตรียมตัวไปม่วนซื่นพร้อมกันนะคะ ในภาพยนตร์อีสานตุ๊ดซี่ Part One วันที่ ยี่สิบห้า มกราคมนี้ทาง MONOMAX ที่เดียวเท่านั้นค่ะ
ค่อยดำค่อยเตี้ยคือจังใดไปประกวดนางงามค่อยจะหาตัวแทนค่อยไปประกวดนางงาม ที่หนึ่งเท่านั้นก็อยากได้โตเตมาประกวดนางงามอ่ะนะหนาเพื่อกินงามโตเต
อยากได้หลายที่ลูกคอยอ่ะ
อยากได้
อยากได้หลายเป็นบ่
จ้า
เอานี่ เอาบ่นี่
สุกัดหน้ามึงนี่ก็ได้อยู่เด้คิ้วมึงนี่ดังพญาอินทรี ดวงตานี่คือแมวเก้าชีวิตง่วงเป็นสันคือสร้างปากนี่อวบอิ่มเหมือนอูฐหน้ามึงนี่สารพัดสัตว์นะ ทีหนึ่งเท่านั้นเออเท่านั้น
ฮัลโหล Universe ดี ดีมาก
เบิ่งควยแม่เด้อ ก่อนแย่ เดินเห็นลูกแม่
รับชมได้ที่แอป MONOMAX ที่เดียวเท่านั้น ดาวน์โหลดได้แล้วทั้ง iOS และ Android MONOMAX มีพากย์ไทยครบทุกเครื่อง
พรุ่งนี้แล้วนะคะ คุณผู้ชมห้ามพลาดเลยนะคะ เพราะเขาบอกเลยว่าสนุกม่วนซื่นม่วนคักแน่นอนเลยนะคะ ก็ใครที่ยังไม่มีแอปพลิเคชัน MONOMAX ก็รีบโหลดกันเลยนะคะ เพราะว่ามีหนังดีซีรีส์ดังเพียบเลยให้คุณผู้ชมได้รับชมกันแบบจุใจค่ะ